อ่ะ มาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนกันนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนกัน เพิ่นก็เอาใส่ไว้ในนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวสิลองรูดซิปออกเบิ่ง เอากล้องเข้าไปถ่ายทุกท่านเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าทางในเป็นจั่งใด โอ้ พุ้นนะครับ เต้นดงเดงดงเดงเลยครับ มันกินหญ้าอิหยังล่ะพี่น้องนี่ แม่นหญ้าหวานบ่พี่น้อง ตั๊กแตนนะครับพี่น้องครับ อย่างหลายเลยครับ นอกจากเลี้ยงตั๊กแตนแล้วนะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ยังมีการปลูกนี่ครับ พืชผักสวนครัว โหระพา กะเพรา โอ้ อย่างงามเลยครับพี่น้องครับ กะเพรา ข่าก็มีนะครับ แล้วก็อะไรครับ บักนาว บักนาวก็มีอย่างดกเลยครับพี่น้องครับ โอ้ คือมีรังนกอยู่หั่นเนาะพี่น้อง นอกจากนั้นมะกรูดนะครับพี่น้องครับ โอ้ ต้นมะกรูดก็มี โอ้ สมุนไพรเลยนะครับพี่น้องครับ อยู่ในข้างๆ บ้านของเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ปลูกสมุนไพรไว้ บ่ว่าจะเป็นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด โหระพา โอ้ อย่างงามเลยพี่น้องครับ นี่แหละครับ พืชผักสวนครัว